สงสัยจะหลงทางเดี๋ยวแม่งถามทางต้องบอกโอ้นี่พอดีหลงทางถามดี ไอเสียครับไอทวีกิจวีมาร์ททางไหนครับไอ
ฮะ
สนามไอทวีกิจวีมาร์ทไอโมบายครับไปทางไหน
ประมาณนี้เดี๋ยวใกล้ๆนี่เด้อ
มันมีไอพวกอ่าพอดีผมเอาของมาส่งนะครับมันมีพวกอะไรแบบขายบ้างนอกจากพวกกาวนะครับ
ฮะ อันนี้นะ
เออก็คือไอมันมีไอพวกร้านขายของพวกอะไรไหมครับทางทางหน้ามันเป็นตรงไปทวีกิจตรงไปใช่ไหมครับ
ตรงไป
ตรงไปแล้วเลี้ยวมาไหนครับ
ฮะ
อันนี้เป็นฤาษีหรือเปล่ากันเนี่ยหรือว่า
ซื้อบจ้า
ยาอะไรครับ
ยากุ้งจริง
ยากุงกิง
เออ
โรงพยาบาลไหนผลิตครับ
ไม่รู้เหมือนกันโรงพยาบาลไหน
ผมไม่ได้ไปไอไอทวีกิจวีมาร์ทนะครับพอดีไปหา
แค่นี้
ตรงไปทางนี้ครับ
เออ
แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไหมครับ
ขวาสิ
อ้าวมันอยู่ฝั่งไหนครับฝั่งซ้าย
ซ้ายมือขวามือ
ทางซ้ายทางขวา
ไม่หรอขวามือนี่
อ๋อขวามือนี่
ที่เลนนี่เออที่เลนนี่
อ๋อแล้วแล้วผมพอจะไปหาพอดีผมเอาเครื่องไปส่งเลยแต่ว่าผมหลงทางมาไงพอดีจะแวะไป แล้วไอ้นี่ใช่ใช่ฤาษีจริงๆครับผมนึกว่า
ฤาษี
ฤาษีบทยา
เออขับมาจากกรุงเทพนู่นนะ
ครับผม
ผ่านพัดที่ขี่รถไปไหนนี่
ผมว่าจะเข้าทวีกิจนะครับพอดีหลงทางไม่รู้จะถามใคร
โอ้แวะกันโอ้ลงทางแวะกันกินนี่
ไปพอจะบอกทางได้ไหมครับ
ฮะ
คุยกันคุยขึ้นมาเลยพาผมไปทาง
เอาขี่รถเลี้ยวเข้าไปเลยกินนี่แค่แค่นี้
ไอยาไอยาอะไรยากุ้งจริงอะไรนะเมื่อกี้ยาอะไรที่ว่าบทยาฤาษี
หมอชื่อกงเจ๋ง
อะไรนะครับ
ชื่อกงเจ๋ง
ยายากงเก๋ง
เออยากงเจ๋ง
กินกินแก้อะไรครับ
ยาไอ
ยากงเก๋งแก้ไอ
เออ
มีมีให้พอผมให้พอลองครับตัวตัวเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ขายขายเท่าไหร่หรือว่าให้ฟรี
ไม่ใช่ม้าไม่ใช่กัญชา
อ๋อไม่ไม่ไม่ยากงจริงนี่จะขายยังไงเป็นขีดหรือเป็นขาเป็นเส้นเป็นยังไงครับ
ไม่ได้ขาย
ฟรีสำหรับคนที่
เออฟรี
รักษาฟรี
รักษาฟรีรักษาทุกลูก
โอ้ย สภาพที่ <laughs> ผมไม่เชื่อแล้วอยากลองครับถ้าไงถ้าผมผ่านอีกก็แล้วจะขอเอาไปลองนะครับ
อ่า
ชื่อชื่อยานะครับ
ยากงเจ๋ง
ยากงจิง
เออ
ผ่านอย.ไหมครับมีอย.
มีมี
โอ้ ได้มีแบบอย.อะไรของอย.คือ
ยากันยุง
ยากันยุงคืออย.
เออ
โอ้รับรองผมกินแบบหายไอ
หาเลยแหละ
เจ็บคอนี่หายเลย
หาเลย
โอ้มันแก้แบบเลิกเลิกดมกาวเลิกสูบบุหรี่ได้ไหมครับพอดี
ได้